เสียงนั้นแหละไอ้เหี้ยกูปาระเบิดบ้านพ่อมาไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย กูว่านกฟ้าเว้ยไอ้เหี้ยมีเกียรติและเข้มแข็งว่ะไอ้สัตว์ จำไว้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย สวัสดีครับนี่คือคำทักทายก่อนฟังเพลงกูจำไว้ด้วยนะไอ้ควายเรียกสิเว้ยเรียกดังๆเรียกว่าพ่อนกฟ้ามาแล้วมาอยู่ตรงนี้มาเรียกกระดองให้พ่อสิกูใจหนึ่งเดียวมีเพื่อนมากมายไม่ใช่เหมือนมึงที่มีเพื่อนเหมือนควายเพื่อนของกูมันมีพิษอันตรายใครอยากลองก็เชิญลองตามสบายกูสวมมงกุฎเป็นราชาแรปเปอร์ไม่ต้องตกใจเพราะกูคือซุปเปอร์สตาร์คำพูดของมึงมันไม่เหมือนกับการกระทำทำไม skill ปากมึงล้วนไปด้วยลม ตำนานยังเรียกว่ากูเป็นรุ่นพี่มึงควรเคารพและมากราบตีนกูให้ดีเจอกูกี่รอบมึงก็หนีกูทุกรอบตายก็ตายเพราะมึงไม่มีทางรอดกูเตือนไว้ก่อนอย่าให้มีรอบสองเดี๋ยวมึงอาจจะเจอปืนด้วยความตายพวกกูนกฟ้าเข้มแข็งและมีเกียรติก็แค่พวกมึงนอนจมให้กูเหยียบเด็กไร้หัวสมองอย่างมึงกูไม่ปราณีมึงควรกลับบ้านไปนอนกินนมแม่ซะดีๆ
มึงมันมั่ว
ชอบท้ากิวอื่นเขาไปทั่วเจอกิวกูมึงต้องปิดบ้านปิดรั้วไอ้เด็กเพิ่งเกิดมึงจะท้ากิวกูไฟเดี๋ยวกูจะยิงกับหนังติ๊กให้มึงตาย